สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใดแน่ค่ะลาวพัฒนาของวันที่สามสิบนี่จะเป็นของล๊อคเทียนทะเลเด้อค่ะ ที่เจตาเอามาวางที่เอามาลงเนาะค่ะ ของเพิ่นเข่าเนาะของล๊อคเทียนทะเลเพิ่นเข้าไปค่ะ มีผู้ใดตามล๊อคเทียนทะเลบ่ค่ะพี่น้องของวันที่สองเพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อค่ะ วันที่สองล๊อคเทียนทะเลของเพิ่นเข้าไปเนาะเข้าไปบนเต็มๆเลยค่ะเข้าหนึ่งเก้าหนึ่งแบบบ่ได้กลับเนาะเก้าหนึ่งบ่ต้องกลับเลยของล๊อคเทียนทะเลถ้ามีไผใดไผตามก็ดีใจนำเด้อค่ะไปตามล๊อคเทียนทะเลมาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นกันค่ะกราบขอบบุญขอบคุณล๊อคเทียนทะเลเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ที่เขามาให้กำลังแรงใจเจตา ในช่องน้อยๆเนาะค่ะ มากดไลค์กดแชร์มากดติดตามเนาะเอาเบิ่งของล๊อคเทียนทะเลค่ะลาวพัฒนา งวดใหม่ของเพิ่นเนาะค่ะ แนวทางใหม่เพิ่นเมื่อวันที่สองเนาะล๊อคเทียนทะเลวิ่งลูดเพิ่นให้มาศูนย์กับสองค่ะ เด่นทอกันสองตัวหกหางศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์สองค่ะสองเจ็ดสองหกสองห้าเบิ้ลกับศูนย์ศูนย์สองสองสามตัวศูนย์สองเจ็ดสามตัวสามหางศูนย์สองเจ็ดศูนย์แปดสองเอาเป็นยังคือเว้าผิดดูเนาะพี่น้องเนาะอาจนะเนาะขอโทษขออภัยศูนย์แปดศูนย์ค่ะสองสองศูนย์เลขเจ้าบ่เข้าแล้วเจ้าเว้าผิดบ่เจตาสิว่าเด้เนาะ <laughs> มาคลายเครียดจังหน่อยกันเด้อพี่น้องบ่ล่ะเนาะ อันตาตากับปากมันละไป ปากไปก่อนตา เอามาเบิ่งเน้นเจาะของล๊อคเทียนทะเลค่ะสองเจ็ดศูนย์สองสามตัวสองหางศูนย์สองเจ็ดสองสองศูนย์ค่ะ เอาไปจะตามต่อของล๊อคเทียนทะเลเนาะค่ะพี่น้องล๊อคเทียนทะเลวันที่สองสองทุ่มครึ่งเนาะสองทุ่มครึ่งแคปหน้าจอค่ะไปจะไปต่อกับล๊อคเทียนทะเลเนาะแคปหน้าจอไว้เอาต่อไปค่ะต่อไปจะเป็นของเจ๊ปากแดงเนาะค่ะเจ๊ปากแดงเพิ่นกะเข้าไป หนึ่งสองตัวเข้าหนึ่งตัวเนาะค่ะ เข้าหนึ่งบนเนาะวิ่งรูด มาหนึ่งตัวเดียวค่ะ ของเจ้ปากแดง สองตัวหลุดไปเนาะค่ะ ไปเอาไม้ เนาะเจ้ปากแดงกราบขอบบุญขอบคุณค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางเนาะ ขอโทษขออภัยถ้า แนวทางของเจ้ปากแดงสองตัวเพิ่นบ่เข้าเนาะสามตัวไม่เดินเนาะ ตัวตึงบ่มาเนาะค่ะพี่น้อง ไปไม่ไปต่อค่ะกับเจ้ปากแดง กราบขอบบุญขอบคุณเจ้ปากแดงเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวาง ไปใหม่วันที่สองพฤษภาคมค่ะ วันศุกร์ที่สองเนาะลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ ผู้ใดชอบ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ฝากกดติดตาม ฝากเป็นกำลังแรงใจทางช่องน้อยๆของเจตาเนาะ มาเบิ่งวิ่งรูดของเจ๊ปากแดงค่ะ สองกับเจ็ด สองตัว หกหาง สองเจ็ดสองหกสองห้าค่ะ เจ็ดหกเจ็ดห้า เจ็ดสี่ เบิ้ลก็จะมีสองสองเจ็ดเจ็ดค่ะ สองตัว เอ้ยสามตัว สามตัวสามหางสองเจ็ดหก สองเจ็ดห้าสองสองเจ็ด ถ้าชอบก็จัดเนาะค่ะพี่น้อง ขัดก็ผ่านเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะเป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาชอบเฮาเบิ่ง เบิ่งมักเซียนใดเฮาก็พิจารณาเอา เนาะชอบเฮาก็จังจัด เอามาเป็น เพียงแนวทาง ถ้าเลขหลุดเลขบ่เข้าก็ ขอโทษขออภัย ก็ถือว่าธรรมดาเนาะค่ะ ถ้าเลขหลุดไป เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ อ้าวต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นของ เลขลับน้ำโสมค่ะ เลขลับน้ำโสมเพิ่นก็หลุดไปเนาะค่ะบ่เข้าสองตัวไม่มา วิ่งลูดบ่เดินเนาะค่ะ เลขลับน้ำโสมกราบขอโทษขออภัยแทน เอฟ ซี เนาะค่ะ ที่เลขเพิ่นก็หลุดไปเฮาก็ไปต่อไปใหม่ละค่ะไปมือใหม่วันที่ใหม่ให้กำลังแรงใจกัน แล้วก็กราบขอบคุญขอบคุณเลขลับน้ำโสมค่ะที่เพิ่นเอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆมาเบิ่งโตใหม่ของเพิ่นค่ะโตใหม่ให้มาแล้วเลขลับน้ำโสม เนาะ สามสิบหลุดไปวันที่สองไปใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ไปใหม่ไปต่อค่ะ ไปต่อคือเก่าวันที่สองพฤษภา ของเลขลับน้ำโสมลาวพัฒนา วิ่งลูดเพิ่นให้มาสี่กับสองค่ะสี่กับสอง สองตัวหกหาง สองตัวหกหางจะมีสี่สองสี่หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ แล้วก็สองหกสองเจ็ดสองแปด เบิ้ลก็จะมีสี่สี่สองสองค่ะ สามตัวสามหางสี่สองหกสี่สองเจ็ดสี่สี่สองค่ะ เอาใครจะตามต่อแคปหน้าจอค่ะเลขลับเลขลับน้ำโสมเนาะ สายวิ่งรูดก็อย่าลืมเด้อค่ะ แล้วก็สองตัวเน้นเจาะเพิ่นสองตัว สี่สองสี่ศูนย์สองสามสามหางค่ะสี่สองสี่ศูนย์สองแปดเนาะ สามตัวจะมีหางเดียวค่ะสี่สี่สอง แคปหน้าจอค่ะไผไผชอบเนาะ ไผจะไปต่อ ไผจะไปต่อกับ เลขลับน้ำโสม วันที่สองพฤษภาเนาะค่ะ เอาต่อไปค่ะต่อไป ต่อไปจะเป็นของอเพชรค่ะ อเพชร อเพชร อเพชรวันที่สามสิบเนาะค่ะ สามสิบกะ สองตัวมาตัวเนาะเก้า เก้า แต่ว่าเก้าบนเก้าล่างเนาะค่ะพี่น้อง วิ่งลูดเพิ่น เก้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ สองตัวบ่เข่าเนาะค่ะหนึ่งตัว เข้า เข้าหนึ่งตัว สองตัวบ่มา เอาก็ถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะของอเพชร สายวิ่งสายรูด ก็ถือว่าบ่หลุดค่ะเพราะว่าเข่าอยู่เนาะตัวหนึ่งอยู่วิ่งรูดเพิ่น มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ เบิ่งตัวใหม่ของอเพชรเนาะ ตัวใหม่อเพชรให้มาแล้ววันที่สองพฤษภาเนาะค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้สามกับหนึ่งค่ะสามหนึ่ง สองตัวหกหางสามหกสามเจ็ดสามแปด หนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งค่ะเบิ้ลก็จะมีสามสามกับหนึ่งหนึ่ง สามตัวสามหางหนึ่งสามเจ็ดสามหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งค่ะ วันที่สองพฤษภาวันศุกร์เนาะค่ะ ไปลุ้นกันกับ อเพชรเนาะค่ะ ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งค่ะ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับอเพชรเนาะ เด่นเพิ่นหนึ่งสามกับหนึ่งหนึ่งกับสามแปดเด้อค่ะ สามหนึ่งหนึ่งค่ะ เบิ้ล เบิ้ลรูดกะ เบิ่งเนาะค่ะ จับตามองเบิ่ง เบิ้ลรูดดีของลาวพัฒนาเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีเด้อค่ะ ของลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งวันที่สองเนาะ ขอให้โชคดีกันทุกคนแล้วก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เดินทางไปไสขอให้ปลอดภัยเดินทางไปให้มีโชคกลับมาให้มีชัยเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ